มาดูที่โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ว่าจะได้ ไพ่อะไร ดูซิว่าโชคลาภของเขา ขึ้นดีหรือไม่ ไปที่1 2 3 4 5นี่คือดวงโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เลข5เลข5เลข6เลข5ไม่มีเลข อันนี้เลข21ลงเลข2ก็เลข1นี่คือเลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ไพ่อาจจะไม่ขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เดาตัวเลขพอจะเสี่ยงได้ นั่นคือเลข 5เลข6เลข5แล้วไม่มีเลข 0แล้วก็คือเลข2กับ1โอเคขอบคุณ ที่เข้ามาดู ขอให้โชคดี